สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะ รวมทั้งสวัสดีท่านสมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่ด้วยนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมากับหัวข้อคลิปแรนดอมที่ว่า ศัตรูคู่อริของคุณเขาได้รับผลกรรมแล้วนะ เขากำลังแพ้ภัยตัวเอง ภัยที่เขาทำเนี่ยนะคะกับคุณ เขากำลังได้รับผลกรรมแล้วเนาะ เรามาตรวจสอบพลังงานของเขาคนนี้กันดีกว่านะคะ พลังงานของคุณและเขา ศัตรูคู่อริของคุณนะ เป็นกลุ่มชาวธาตุอะไร ธาตุอะไร ราศีอะไร ลัคนาอะไร วันที่อะไร เดือนเกิดอะไร ปีอะไร มีนะคะ มาราศีเมษ ราศีพิจิก เทรัส ราศีพฤษภ ชาวธาตุดิน วอเตอร์ ชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิกนะคะ Price Pisces ราศีมีน ชาวธาตุน้ำ เอิร์ธ ธาตุดิน พฤษภ กันมังกร อะคอเรียส ราศีกุม ชาวธาตุลม แอร์ ธาตุลม มิถุน ตุลกุม แล้วก็วีนัส ราศีพฤษภ ราศีตุลนะคะ วันที่เกิดหรือว่าตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามีเลข สอง เลข สิบเอ็ด เลข สิบสอง เลข สิบหก เลข สิบเจ็ด เลข ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก นะคะ ลัคนาราศีไม่มีตัวเลขไม่เกี่ยวข้องไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูอักษรย่อกันดีกว่านะคะ อักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่นของเขาและคุณ ตัว P ตัว J ตัว U ตัว D ตัว L ตัว M I W O V F แล้วก็ N นะคะ มีหรือเปล่าเอ่ย เรามาดูแรนดอมกันดีกว่านะคะ ว่าพลังงานของศัตรูคู่อริของคุณเนี่ย ตอนนี้เวลานี้ เขานะคะ เป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของศัตรูคู่อริของคุณนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขาและคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกัน แรนดอมนะ เป็นคลิปพลังงานรวมนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรง ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางนะ ไม่ซีเรียสไม่จริงจังนะคะ ไม่คิดมากไม่คิดเยอะเนาะ ไม่สาปแช่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวเขาจะได้รับเวรกรรมของเขาเองนะ ฟังเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ เรามาดูพลังงานของศัตรูคู่อริของคุณตอนนี้นะคะ เขาเป็นอย่างไร เขาและคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันนะคะ เรามาดูอดีตก่อนนะคะ คุณและเขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกัน ความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันนะคะ ในอดีต Knight of Cups The Fool อืม Ace of Wands นะคะ ก็บางคนท่านก็เป็นคนที่รู้จักนะคะ สถานที่ทำงานเนาะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ รู้จักกัน แล้วก็ทำงานร่วมกัน แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะเหมือนไม่รู้จัก เรียกว่าไม่ได้รู้จักพื้นเพนะคะ ดั้งเดิมของกันและกันด้วยนะคะ อาจจะรู้จักห่างๆนะ รู้ว่าเธอชื่ออะไรนะคะ ครอบครัวเธอเป็นยังไงอะไรเงี้ย ตามที่คุณเล่าให้เขาฟังอะนะ แล้วก็คนคนนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้สนิทกับคุณ แล้วก็อาจที่จะมีความเขม่นคุณเล็กน้อย ในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าคนคนนี้เขาอาจจะเหมือนในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะ ก็มีความไม่ชอบบางอย่างบางเรื่องของตัวคุณ เพราะว่าคุณไม่ได้เหมือนกับสนิทกับใคร ไม่ได้ไปไหนกับใครนะคะ ไม่ได้ไปกินข้าวกับใคร ไม่มีเพื่อนสนิทด้วย คุณอาจจะชอบไปไหนมาไหนคนเดียว หรือว่าคนคนนี้ก็อาจจะชอบไปไหนมาไหนคนเดียว ไม่ได้มีกลุ่มสังคมที่ตายตัวนัก แต่เขาก็มีเพื่อนที่แบบ เออ เรียกว่าวงสนทนาของเขาอะนะ เป็นกลุ่มที่เขารู้จักนะคะ หรือว่าพูดคุยได้แหละ เวลาที่เขามีเรื่องนะคะ ที่อยากจะคุย หรือว่ามีเรื่องจะบอกจะเล่าคนอื่นเนี่ย เขาก็จะเรียก เรียก เรียกเพื่อนๆของเขาอะนะคะ มาคุยนะ แล้วก็มานินทาคนอื่นนะ ซุบซิบนินทาคนอื่น เรื่องปัญหาคนนั่นที ปัญหาคนนี้ที เรื่องการทำงานนะ ของคุณบ้าง เรื่องการทำงานของคนอื่นบ้างนะคะ ก็ซุบซิบนินทาตามประสานะ คนคนนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครแหละ ไม่ได้มีกลุ่มสังคมที่ตายตัว ฉะนั้นก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า เออ ชอบไปไหนมาไหนคนเดียว แล้วก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้สนิทกับใครอ่ะ เจ็ดดาบนะคะ ไม่ได้เข้าข้างใคร ไม่ได้มีเพื่อนสนิทกับใคร หรือแม้กระทั่งตัวเขาเอง เขาก็ยังรู้ตัวเขาเลยว่า เขาไม่ได้มีใครที่แบบจะมาเป็นเพื่อนสนิทกับเขา มาพูดเข้าข้างเขานะคะ เขาก็รู้สึกว่า เออ ตัวเขาก็มักที่จะถูกคนอื่นไม่ชอบ หรือว่านินทาเป็นประจำนะคะ แต่เขาก็ไม่แคร์นะ อ่า เขาก็อยู่ได้ของเขา นะ เขาก็ทำงานของเขาไป นะ เวลาที่เขาเหมือนทำงานไปแล้วก็มีปัญหากับคนอื่น หรือว่าคนอื่นนะ มีปัญหากับใครก็จะไปร่วมวงสนทนาด้วยประมาณนี้ นะ เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณนี่แหละ ก็รู้สึกว่าเออ ไม่ได้สนิทกันเป็นพิเศษนะคะ หรือว่าไม่เข้าข้างใครเป็นพิเศษ นะ ไม่ได้รู้จักมักจีใครเป็นพิเศษอะไรเงี้ยเนาะ เรามาดูซิว่าคนคนนี้และคุณเนี่ยนะคะ อดีต มีในเรื่องของผลกรรมอะไรนะคะ เขาและคุณนะ มีเรื่องผลกรรมอะไรที่แบบเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกัน คนคนนี้นะคะ นอกจากจะไม่ได้สนิทกับใครเป็นพิเศษแล้วนะ ไม่ถูกชะตากับใคร นะ ไม่ได้เข้าข้างใครเนี่ยนะ คือเอาตัวรอดตัวเองอะนะ คนเดียว เขาและคุณนะคะ มีประเด็นอะไรกัน มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกัน The Judgment เขาชอบตัดสินน่ะ นะคะ เขาชอบตัดสินคุณ หรือว่าตัดสินคนที่แบบ เรียกว่าชีวิตนะ ที่ดีกว่าเขา นะ ชอบพูด ชอบมองนะ ชอบอิจฉา ชอบรู้สึก หมั่นไส้ คนที่ดูดีกว่าเขา คนที่มีความสุข คนที่มีเงินมากกว่าเขา คนที่มีความสำเร็จมากกว่าเขา คนที่เหมือนกับว่ามีเพื่อนสนิท นะ มีคนรักอะไรเงี้ยนะ มีเพื่อนรัก มีคนที่แบบห้อมล้อมนะ มีชื่อเสียง ตัวคุณอาจจะเหมือนเด่นดังดูดี มีชื่อเสียงกว่าเขา มีคนรู้จักเยอะนะคะ เออ หรือว่าคุณเป็นคนน่ารักแหละ อัธยาศัยดีแหละ นะคะ ก็เลยทำให้คนคนนี้รู้สึกไม่ชอบนะคะ เธอดูเด่นดูดังนะ เธอดูดีกว่าฉัน แล้วก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะไม่ชอบคุณเลย ไม่เปิดใจให้คุณเลยด้วยซ้ำนะ ไม่สนิท ไม่คุย ไม่อยากจะคุยนะ เรื่องงานก็ไม่อยากจะคุย ไม่บอกอะไรทั้งสิ้นนะคะ ประมาณที่ว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องงาน นะ ก็ไม่อยากจะบอก ไม่อยากจะเล่า ไม่อยากจะอธิบาย นะ ถ้าแบบเล่าทีนึงก็เหมือนกับว่าประมาณข่มคุณก่อนนะคะ ดุคุณก่อน ก่อนที่จะสอน ก่อนที่จะบอก ฉันเก่งกว่าเธอนะ รู้ไว้ซะด้วย อารมณ์เนี้ยนะคะ ประมาณนี้เลย คือแบบว่าคิดว่าตัวเองเก่งกว่านะ ดีกว่า เลิศกว่านะคะ แต่คุณก็ไม่สนนะ ในสิ่งที่คุณไม่รู้นะ คุณก็นะปรึกษาหารือเขา แต่คนคนนี้ไม่ได้ นะ คุณจะมาเก่งกว่า คุณจะมาเด่นกว่า จะมารวยกว่า จะมาดีกว่า จะมีเพื่อน เอ่อ เพื่อนฝูงนะ มีคนมาชื่นชมมากกว่าเขาไม่ได้ นะ จะเด่นจะดังจะโดนชื่นชมนะ จะโดนหัวหน้าชม จะมีเพื่อนยกย่องไม่ได้นะ เขาต้องมาก่อนคุณ นะ เขาคิดว่าเขาต้องมาก่อนเสมอ คนคนนี้อาจจะทำงานก่อนคุณก็ได้ เป็นรุ่นพี่ของคุณ นะ เป็นคนที่แบบทำงานก่อนคุณอะ หรือว่าอายุมากกว่าคุณได้ แล้วเขาก็อยากจะเด่นนะคะ อยากจะดัง อยากจะแบบมีชื่อเสียง มีคนห้อมล้อมเขาเหมือนคุณอะไรเงี้ยนะคะ แต่ คือเขาก็ไม่ได้เก่งอะไรเป็นพิเศษอะเนาะ อืม ก็มีความอิจฉานี่แหละนะคะ เรื่องของเรื่อง เรามาดูซิว่าคนคนนี้นะคะ เขาทำสิ่งใดไว้กับคุณนะ เขาทำสิ่งใดไว้กับคุณปัจจุบันนี้นะคะ คุณและเขาสิบเหรียญ บางคนบางท่านนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า อาจจะ มีความรู้สึก ว่าชีวิตของคุณน่ะดีกว่าเขา นะคะ รวยกว่าเขา มีความสำเร็จมากกว่าเขา มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าไม่ค่อยที่จะสนใจใคร ไม่แคร์ใคร นะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนมีคนห้อมล้อมเยอะนะ มีคนสรรเสริญ มีคนอยากรู้จักเยอะ มีคนชื่นชมผลงาน นะ มีคนที่แบบเหมือนเออนะคะ คือชมคุณให้เขาฟังอะนะ เขาก็เลยรู้สึกหมั่นไส้ เบื่อนะคะ จะเก่งอะไรกันนักหนา คุณจะดีอะไรนักหนา เขาก็ดีนะ เขาก็เก่งนะ เขาก็พูดเก่งนะ เขาก็มีความสามารถนะ แต่ไม่มีใครเคยที่จะแบบจะชื่นชมเขาอะ หัวหน้าก็ไม่ชื่นชมเขา เพื่อนๆก็ไม่ชื่นชมเขานะคะ ในสิ่งที่เขาคิด เขาคิดว่าเขาเก่ง เขาดี นะคะ อืม ถ้าคนเก่งคนดีจะอิจฉาคนอื่นไหมนะ ถามหน่อยเถอะนะคะ เออ ประมาณนี้นะ <laughs> อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ ถ้าคิดว่าตัวเองเก่งดีอ่ะ แล้วจะไปอิจฉาคนอื่นเขาทำไม นะ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็เห็นความเก่งความดีของเรา เขาถึงจะเข้ามาชื่นชม แต่ถ้าแบบตัวเองไม่มีใครมาชื่นชมนะ ในผลงานในความเก่งในความดีเนี่ย ก็แสดงว่าตัวเองไม่ได้ดีไม่ได้เก่งนะคะ ต้องรู้ตัวเองก่อนนะคะ บอกเขานะเนี่ย นะคะ อืม ฝากไปบอกเขาทีนะว่า เออ ถ้าคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองดีเนี่ย คือไม่ต้องไปป่าวประกาศไปบอกให้คนอื่นรู้หรอกว่าตัวเองเก่งดีนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็จะเห็นเองนั่นแหละนะคะ นี่แหละคือความอิจฉาความไม่ชอบในตัวคุณ เรามาดูซิว่าคนคนนี้เมื่อเขาอิจฉา นะคะ ในสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ย เขาทำอะไร น้องมาดูซิ เขาทำอะไรไว้กับคุณ เขานะคะ มีประเด็น เขาทำอะไรไว้กับคุณเอ่ย สองคาถา ส่องมองดูนะคะ รู้สึกแย่ วางแผน อืม วางแผนที่จะทำลายชื่อเสียงของคุณ คนคนนี้นะ แอบมองแอบส่อง อยู่ณที่ไกลๆนะ ผ่านโซเชียลออนไลน์ หรือว่านะ ในสิ่งที่คุณทำ ในงานที่คุณทำ บางคนท่านนะ ทำงานโซเชียลเหมือนกันเนี่ยนะคะ คนคนนี้ก็จะส่องจะดูพฤติกรรมของคุณ แล้วก็จะทำลายชื่อเสียงของคุณด้วย ทำลายความสำเร็จของคุณ ทำลายความมั่นใจของคุณ นะคะ เออ ประมาณที่แบบทั้งนินทา ทั้งใส่ร้ายป้ายสี ทั้งพูดจานะ ถ้าแบบว่าคุณเป็นหมอดูนะ คุณทำงานโซเชียลอะไรเงี้ย ก็จะไปบอกคนอื่นว่า เออ คุณโกหก คุณหลอกลวง นะ คุณเป็นหมอดูปลอมอะไรเงี้ยนะคะ เหมือนแม่หมอโดนคอมเมนต์นั่นแหละ เหมือนกันเลย คนคนนี้จะสอดส่องดู แล้วก็นะคะทำลายชื่อเสียงของคุณ เอาชนะคุณให้ได้ ทุกวิถีทาง ทำให้คุณเสื่อมเสียนะ ทำให้คุณสติแตก ทำให้คุณโกรธ ทำให้คุณโมโหนะคะ คนคนนี้นะ คอยที่จะเพ่งเล็ง คอยที่จะสอดส่องนะคะ เพราะว่าอิจฉานี่แหละ อิจฉา อิจฉาในความเก่งนะ ความสามารถของคุณนะคะ ไม่ชอบอะยังไงก็คือแบบให้คุณสำเร็จ ให้คุณมีชื่อเสียงไม่ได้นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนตำบลใด จะสอดส่องจะดูพฤติกรรม จะคอยคอมเมนต์ จะคอยระรานนะคะ คนคนนี้ ในสิ่งที่เขาทำนะคะ ต่อจากนี้ต้นไป คนคนนี้จะได้รับเวรกรรมอะไรนะคะ เวรกรรมที่เขาทำกับคุณเนี่ยนะคะ สอดส่องนะคะ คอยที่จะเอ่อทำร้ายทำลายชื่อเสียงของคุณนะคะ ทั้งบอกทั้งเล่าทั้งพูดทั้งนินทาใส่ร้ายป้ายสีนะ คนคนนี้ มาดูสิ ต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะ เขากำลังจะแพ้ภัยตัวเองแล้วนะ คิดแรนดอมเรื่องของเขาแหละนะคะ คนคนนี้กำลังจะแพ้ภัยตัวเอง เพราะเขาอิจฉาริษยาคุณไม่ล้มเลิกนะคะ ไม่ล้มเลิกความคิดนะคะ ก็ยังส่องก็ยังตามนะ จ้องที่จะทำร้ายทำลายชื่อเสียงนะ ทำมาเป็นเหมือนกับว่า เออ นะคะ ถามนะ หรือว่าพูดถึงเรื่องของคุณกับคนอื่นนะคะ อยากจะรู้ความเป็นไปเป็นมา วิถีชีวิตของคุณ ประวัติของคุณ อดีตนะ คุณเป็นยังไง ถ้ามีคนรู้จักคุณเนี่ยนะ ก็จะไปถามเรื่องราวของคุณ อดีตคุณเป็นยังไง คุณมาจากไหน คุณทำอะไรนะคะ เออ ชีวิตของคุณเป็นยังไงนะ เออ ปกติเนี่ย คือแบบ เป็นคนที่ เออ ขยันไหม นิสัยดีไหม เออ ชีวิตครอบครัวเป็นยังไงนะ ก็ไปส่องไปถามไปดูนะ นอกจากจะส่องตามโซเชียลแล้วนะคะ ก็ยังไปถามเพื่อนเก่าหรือว่าคนรู้จักเนี่ย คนรู้จักกับคุณอะนะ แล้วก็พูดนะคะ เรื่องการทำงานของคุณนะ แล้วก็ใส่ร้ายคุณนะ มี มีแต่งเรื่องด้วย บอกว่าคุณเนี่ย โอ๊ย นะคะ มีความที่แบบเหมือนโกหกหลอกลวงคนอื่นเข้าไปทั่วเลยนะคะ อาชีพที่ทำเนี่ยโกหกหลอกลวงคนอื่นเข้าไปทั่วเลย ว่าตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนนับหน้าถือตา มีคนห้อมล้อมเนี่ยนะ ไปคุยไปบอกคนอื่นนะคะ เออ เล่าเรื่องของคุณว่าคุณเนี่ยโกหกนะคะ ว่าตัวเองรวย ตัวเองมีชื่อเสียงนะคะ เออ ฉันก็ไม่เคยพูดสักครั้งเลยว่าฉันรวยนะ ฉันเพียงแค่หารายได้นะคะ เลี้ยงดูตัวเอง แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นนะ คือในสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันเกินจริงนะคะ ทำให้คุณเสียชื่อเสียงเนาะ ทั้งส่องทั้งดู ทั้งแบบพูดนะคะ ว่าร้ายคุณอ่ะ คุณต้องมีป่าเลี้ยงแน่เลย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะนะ หรือว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ คนคนนี้ก็ประมาณที่แบบ เออ ชีวิตคงจะแบบเหมือนกับว่า ชอบโกหกคนอื่นไปทั่ว หลอกฟันคนอื่นไปทั่วนะ ประมาณนี้นะ ถ้าแบบคุณเป็นผู้ชายที่มาฟังคลิปนี้นะคะ แรนดอมนี้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเขาก็จะบอกว่าคุณเนี่ยมีป๋าเลี้ยง เออ อยู่คนเดียวไม่ได้หรอก เออ ไม่เห็นจะทำงานอะไรเลย เออ เห็นใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนี่ย ซื้อกินซื้ออยู่แต่งตัวหรู อยู่สบาย อยู่แพง เออ จะหาคนเดียวได้ยังไง สงสัยต้องมีป๋าเลี้ยงแหละ โกหกเราหรือเปล่า อารมณ์นี้นะคะ ก็บอก แล้วเขาก็ไปพูดนะคะ ไอ้คนที่มันรู้จริงนะคะ เพื่อนของคุณหรือว่าคนที่สนิทกับคุณก็บอกว่า อืม ก็ฟังฟังนะ ฟังหูไว้หูนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าก็ไม่ได้สนิทมากนักนะ ก็ไม่พูดอะไร ก็รับฟังนะคะ แล้วก็เข้าใจคุณแหละว่า เออ ไอ้คนนี้สงสัยนะ คนนี้จะอิจฉาคุณแน่ๆ มันถึงได้สอดส่อง มันถึงได้ตามวิถีชีวิตของคุณซะขนาดนี้ ถึงคอยจับผิดนะ คอยใส่ร้ายป้ายสีเนี่ย ดูซิส่องนะ ส่องไม่พอถ้าแบบว่าคนคนนี้นะคะ คือประมาณเนี่ยว่าถ้าคุณทำงานโซเชียลอะไรเงี้ย คนคนนี้ก็ใช้ account หลุมนะคะ มาส่อง มาคอมเมนต์นะคะ มาระรานคุณ ให้คุณรู้สึกแย่นะคะ ว่าคุณโกหก ว่าคุณหลอกลวงนะคะ ทำลายชื่อเสียงของคุณนะ ทำลายความมั่นใจของคุณนะคะ คนคนนี้คือพฤติกรรมแย่มากนะ มีพลังงานลบ มีอคติกับคุณมากๆนะ เป็นคนที่เอ่ออาฆาตพยาบาทชิงชังอ่ะนะ มีพลังงานลบในตัวเองริษยานะ ไม่จบไม่สิ้นน่ะ คือแบบนรกก็อยู่ในใจของเขาแล้วอ่ะนะ ชีวิตของเขาไม่มีความสุขอ่ะ คอยที่จะระราน คอยที่จะส่องชีวิตของคุณ คอยที่จะตามแบบตามราวีคุณอ่ะนะ คือแบบว่างชีวิตว่างจัดนะคะ คนนี้ไม่มีความสุขหรอก เชื่อดิ เรามาดูซิว่านะ กรรมของเขานะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เขากำลังจะแพ้ภัยตัวเองในสิ่งที่เขาทำนะ เขากำลังแพ้ภัยตัวเองแล้ว สามดาบ เกิดอะไรขึ้นกับเขา เกิดสามดาบ เวรกรรมตามทันนะคะ สิ่งที่เขาทำกับคุณ สิ่งที่เขาไปเป่าประกาศ ไปพูดไปบอกนะ มีคนรู้ความจริงแล้วนะคะ มีคนรู้แล้วว่าเขาทำอะไรไว้กับคุณ พูดอะไรไว้กับคุณนะคะ เวรกรรมตามทันแล้วเดทเนี่ยนะคะ เจ้ากรรมนายเวรเล่นงานเขาแล้วนะคะ ผลกรรมที่เขาทำกับคุณเนี่ยนะ แต่ชีวิตของคุณคือกลับมีชื่อเสียงอะนะ กลับมีคนชื่นชมนะคะ กลับมีคนสรรเสริญ ยกย่องสงสารคุณนะ ที่คุณโดนเขาเนี่ยระรานนะ คนคนนี้นะ ตามระรานคุณ ตามคอมเมนต์ไม่น่ารักนะคะ คือแบบเออใส่ร้ายป้ายสีคุณแล้ว ทุกคนก็สงสารคุณอะนะคะ กลับกลายเป็นว่ามีคนมาสงสารคุณ มีคนมาชื่นชมคุณนะคะ เออในสิ่งที่คนคนนี้ตามทำร้ายทำลายชื่อเสียงของคุณเนี่ยนะ คือแบบมันกลับตาลปัตรเลยอะนะ เออคุณได้รับชื่อเสียง ได้รับความสงสารนะ ได้รับความเห็นอกเห็นใจจากบุคคลทั่วไปนะ ส่วนตัวเขาล่ะ ตัวเขาจะโดนตัดสินแล้วนะ ตัวเขาจะโดนกลุ่มเพื่อนๆ สังคมของเขาเนี่ยคือแบบจะมีความสงสัยแล้วว่า เออ ทำไมคนนี้ถึงชอบนินทาคุณจังวะ มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยอะนะคะ เวลาที่คุณทำงานเนี่ยรู้สึกเหมือนมันจะตามละลานเนาะ สงสัยเป็นคนนี้หรือเปล่าเนี่ยที่ไปตามละลานคุณนะ ไปคอมเมนต์ เออ ไปใส่ร้ายป้ายสีคุณในโซเชียลของคุณแน่เลยอะ เออ นะคะ หรือว่าคนคนนี้แบบ คือมันต้องมีความอิจฉาริษยาคุณนะ คือแบบไม่ปกติแน่ๆนะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนโดนจับผิดได้แล้วอะนะ เพื่อนๆสังคมนะ เริ่มจับผิดเขาได้แล้วว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ตามละลานคุณอะ เป็นคนที่แบบทำให้ชีวิตของคุณนะคะ ไม่มีความสุขนะคะ คือไปทำอาชีพอะไรก็แบบตามไปส่องตามไปดูเขา แล้วก็พูดแต่เรื่องของคุณเหมือนเป็นคนบ้านะ เหมือนเป็นคนโรคจิตเลยอะ คือแบบคือไม่รู้จักปล่อยวาง ไม่รู้จักเหมือนกับว่าเออต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ย คือแบบยังตามตามละลานนะ ตามตามที่แบบตามอาฆาตอะ คือแบบไม่ทำชีวิตของตัวเองให้ดีนะคะ เออ แล้วก็ยิ่งเห็นชีวิตของคุณดีนะ ไปส่องไปดูนะ มีคนมาชื่นชม มีคนสงสารคุณ หมั่นไส้อีกนะคะ คิดวางแผน คิดหาวิธีที่จะนะคะ ใส่ร้ายป้ายสีพูดว่าคุณอีกจะทำไงดีล่ะนะ ตอนแรกก็คิดว่าเออ ประมาณที่แบบ เออ จะเหมือนกับว่าทำตัวน่าสงสารบ้างนะคะ ทำตัวเห็นอกเห็นใจบ้าง เออ ประมาณที่แบบจะเงียบจะเฉยจะนิ่งไปก่อนนะคะ ให้คนอื่นแบบไม่สงสัยเขาก่อนอ่ะ คือสิบดาบเห็นไหม เออ ทำอะไรก็ได้อย่างนั้น คือแบบยิ่งทำร้ายคุณเท่าไหร่ คุณยิ่งได้รับความเห็นอกเห็นใจจากคนอื่นนะ ยิ่งใส่ร้ายป้ายสีคุณเท่าไหร่นะคะ ยิ่งนะผลบุญยิ่งทำให้คุณเหมือนกับสูงส่งมากกว่าเขาอีกนะ เขาโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะของคุณ ทำให้คุณเนี่ยมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตานะ เออ อาจจะเป็นเหมือนกับว่ายิ่งทำร้ายคุณเท่าไหร่คุณยิ่งได้รับคำชื่นชม ยิ่งได้รับความสงสารนั่นเองอะนะคะ แล้วเขาก็ทำเป็นเฉยๆ ทำเป็นไม่สนใจนะคะ พอเหมือนกับว่ากลับมาดูตัวเองคือแบบ อืม นะคะ ตัวของเขาเนี่ยพยายามที่จะไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ถึงขนาดที่แบบไปสาปแช่งคุณเลยนะ ไปขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษคุณนะคะ สาปแช่งคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เชื่อ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แม้ท่านจะไม่มีตัวตนบนโลกใบนี้ แต่คุณธรรมคุณงามความดีที่คุณทำนะคะ เทวดารู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้นะ คุณยิ่งได้รับนะ สิ่งที่มันตรงข้ามกันนะ ได้รับชื่อเสียงความสำเร็จ ได้รับคำยกย่อง เขากลับที่แบบเหมือนไปสาปแช่งคุณโดยการที่ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษคุณอะ ถ้าแบบคุณมีเวรมีกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันกลับตรงกันข้ามทุกอย่างเลยไง ในสิ่งที่เขายิ่งทำลายคุณเท่าไหร่ คุณยิ่งประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง มีคนยกย่องสรรเสริญคุณนะคะ มีคนนับหน้าถือตาคุณ นะคะ ยิ่งทำให้เขาแบบเครียดมาก นะคะ ดิ้นพล่านพล่าน ดิ้นไม่แบบ โอ้โหนะ ยิ่งแบบคิดหาวิธีที่จะทำนะ ทำร้ายคุณ ส่องทีนี้ได้แต่นั่งดูคุณตาปิบๆนะคะ แล้วก็นะ มองความสำเร็จของคุณ มองเห็นแต่ความที่แบบ มีชื่อเสียงนะคะ ความสุขของคุณอ่ะ คุณได้เงินได้ทอง คุณมีความสำเร็จ มีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะ คือแบบปาฏิหาริย์มันมีจริงและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงแหละ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาเริ่มเหนื่อย เขาเริ่มท้อ เขาเริ่มป่วยทางจิตอ่ะ เขาเริ่มเครียดที่แบบทำยังไง ทำยังไงนะ เขาก็ทำลายชื่อเสียงคุณไม่ได้ นะคะ สี่ดาบเนี่ยคือนอนแน่นิ่ง นะ อยู่ในพื้นที่ของเขาอยู่ในบ้านอ่ะ กลับไปคือแบบ คือมัน จิตใจของคนเรานะ มันคิดลบตลอดเวลา แล้วนะคะ คือทำอะไรคุณไม่ได้ ผลกรรมมันก็เลยสะท้อนกลับไปที่ตัวเขา เกิดความเครียด เกิดความอิจฉาริษยา นะ เกิดปมในใจ นะ แล้วก็ตอนนี้ ร่างกายเริ่มแย่แล้ว จิตใจเริ่มแย่แล้วนะ จิตใจห่อเหี่ยว ยิ่งทำร้ายคุณเท่าไหร่นะ ก็มานอนคิดนะว่าเออ หรือว่าคุณจะเป็นคนดีจริงๆ หรือว่าคุณจะเป็นเอ่ออาจารย์ครูบาอาจารย์จริงๆ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เริ่ม เริ่มยอมแพ้แหละ เริ่มเหนื่อยแล้วนะ เริ่มเหนื่อยกับพฤติกรรมของตัวเอง ยิ่งทำเท่าไหร่นะ คุณยิ่งมีความสำเร็จ มีชื่อเสียง ทำอะไรคุณไม่ได้เลยอะนะคะ คนคนนี้คือแบบ แม้กระทั่งจะไปขอบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจ๊ะ ไม่ใช่ไสยศาสตร์มนต์ดำนะคะ ถ้าแบบจะไปพึ่งไสยศาสตร์มนต์ดำนะ คนคนนี้ก็จะโดนของสะท้อนย้อนกลับไปที่ตัวของเขา แล้วเขาจะได้รับผลกรรมตรงนั้นนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะ พวกของดำตรงเนี้ยนะคะ มันจะกลับไปกลืนกินคนที่ทำอ่ะ นะ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คุณมีพระคุ้มครอง ควร เอ่อ คุณมีการสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือว่าทำดีปฏิบัติดีเงี้ยนะ คือพวกเนี้ยนะ ทำอะไรคุณไม่ได้เลย ก็นะ ตอนนี้คือเขาแพ้ภัยตัวเองนั่นแหละ แพ้ภัยการกระทำ แพ้ภัยคำพูดของเขานะคะ ไม่มีใครเชื่อเขาเลยอ่ะ ยิ่งเขาพูด ยิ่งเขาแบบทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณ นะ ผลกรรมมันสะท้อนกลับไปที่ตัวเขาอ่ะ ความโชคร้ายกลับไปหาตัวเขา ตอนนี้เขาป่วยนะคะ เขานอนป่วยอยู่อ่ะ เครียดทางใจนะคะ ทุกทางใจมากเลย นะ ตอนนี้กำลังเหมือนกับว่าแน่นิ่งเลย ถ้าแบบว่าเขา มีการเล่นของ นะคะ ตอนนี้ก็คงจะเหมือนกับว่า นอนป่วยอยู่อะ อาการซมอยู่อะนะคะ จิตใจไม่เริ่มไม่ปกติแล้ว เริ่มหลอนแล้วนะคะ เริ่มที่กลัวแล้วว่าสิ่งที่เขาเออไปทำไสยศาสตร์มนต์ดำทำไว้กับคุณเนี่ยมันจะสะท้อนเข้าตัวเขาแล้ว นะคะ ก็ ตรงนี้นะคะ อย่าไปยุ่งนะ บอกไว้เลยว่าของพวกนี้แม้เราจะไม่รู้ว่ามีจริงหรือว่าไม่มีจริง แต่ถ้าหากเมื่อไหร่นะคะ เออ เขาเรียกว่าดวงเราตกอะนะคะ ถ้าเราไปเล่นไปพัวพันกับของพวกนี้นะ สุดท้ายแล้วมันจะสะท้อนย้อนกลับไปหาตัวคนที่ทำนะคะ มันต้องหาที่ลงอะ ถ้าแบบมันลงไม่ได้ มันเข้าตัวคุณไม่ได้เงี้ยนะ มันก็ต้องกลับไปเข้าตัวไอ้คนที่มันทำอะนะคะ เพราะว่าใครที่แบบมีความชั่วอยู่ในตัวเยอะนั่นแหละนะ มันจะกลับไปกลืนกินคนคนนั้นเนาะ ก็ไม่ต้องไปสาปแช่งเขา เพราะว่าเขากำลังแพ้ภัยตัวเขาแล้วนะ ก็รอดูผลกรรมที่นะจิตใจของเขาคือย่ำแย่ ทุกข์ใจป่วยจิตนะคะ เรียกว่า เออ เรียกว่าจิตเวช เริ่มหลอนอะ เริ่ม เริ่มมีความอิจฉา หรือว่าเริ่ม เอ่อ รู้สึกนะ เกลียดบุคคลรอบข้างนะ เริ่มมองอคตินะคะ เริ่มที่แบบไม่ไว้ใจใครนะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ไว้ใจคนอื่น หรือว่าทำร้ายคนอื่นก่อน สุดท้ายแล้วนะคะ ทำอะไรก็ได้รับกรรมอย่างนั้นแหละเนาะ ก็รอดูกันต่อไปว่าคนคนนี้นะคะ จิตใจเขาจะเป็นยังไง ถ้าเขาไม่กลับตัวกลับใจนะ เออ นะคะ ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ไม่ต้องไปสาปแช่งใคร ใช้ชีวิตให้มีความสุขกับชีวิตปัจจุบัน ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ